は私が片付けます。手を汚すのは私だけで。
逆らうというなら消し炭になってもらうがな。
格の違いってやつを見せてやる。
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับเกม Epic 7 วันนี้เป็นฤกษ์อันดีของเกม Epic 7 ในการ collab ซึ่งเป็น collab การ์ตูนในดวงใจของผมเลย หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นนั่งอยู่ตรงนี้แล้วหนึ่งตัว นั่นก็คือการ์ตูนของ Full Metal Alchemist ภาค Brotherhood หรือว่าแขนกลคนแปรธาตุนั่นเองครับ เราจะมาเปิดกาชากันว่า เราเนี่ยจะได้ตัวของ Edward elric หรือว่านักเล่นแร่แปรธาตุเหล็กไหลกันไหม ก่อนที่เราจะไปดูกาชาเนี่ยผมขออนุญาตซื้อ Epic Pass ก่อนแล้วกันนะน้องชาย เป็น skin ที่สวยมากๆหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Epic Pass กันเลยครับ สำหรับ Epic Pass เนี่ยเป็น Epic Pass ของ World Championship Epic 7 2022 นะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆอาจจะสงสัยว่า Epic Pass เนี่ยทำไมเราต้องซื้อหนึ่งเลยเนี่ย เมื่อเราซื้อ Epic Pass เนี่ยเราจะได้ skin ของเดียนหรือว่า skin ของตัวนั้นๆตาม Epic Pass นั้นๆครับ แล้วก็ skin ของเดียนเนี่ยหรือว่าไดอาเน่เนี่ยสวยมากๆ ส่วนใครบอกว่าพี่ผมมีเพชรไม่พอสำหรับ skin ของเดียนเลย ผมควรซื้อ Epic Pass ไหมที่เป็นอัปเกรดธรรมดาเนี่ยผมก็มองว่าควรที่จะซื้อนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าของรางวัลที่เขาให้เนี่ยสำหรับการอัปเกรดเนี่ยเยอะมากๆ เช่นไอตัวของเทียนเปิดแสงมืดเนี่ยมันหายากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้หายากหรอกแต่ว่ามันต้องใช้การสุ่มกาชาเนี่ย20 ครั้งหรือว่า100สร้อยเนี่ยถึงจะได้1เทียนต้องสะสมไม่ครบ6เทียนถึงจะเปิดตัวแสงมืดได้ แต่อันนี้เนี่ยเมื่อเราทำภารกิจครบเนี่ยเขาให้เปิดตัวแสงมืดเนี่ยฟรีๆเลย1ครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็พูดมาเยอะแล้วน้องชายก็จัดไปเลยแล้วกัน 1,800 เพชรไดอาเน่นะ skin ไดอาเน่นะน้องชายไปเลย เรียบร้อยครับ แล้วก็อย่าลืมมารับ skin ไดอาเน่ด้วยนะครับ กดไป นี่เลยเราก็จะได้รับของรางวัลแล้วก็ของรางวัลในการอัปเกรดเราเนี่ยเราก็ได้ตั๋วในการซื้อ skin ในร้านค้าได้ด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู Edward elric กันเลยสำหรับ Edward elric เนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวละครที่ลงได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP ครับ ก่อนที่เราจะไปดู Edward เนี่ยต้องมาดูที่ลุงชาวก่อนลุงชาวเนี่ยอย่าไปเปิดนะครับ เพราะว่าลุงชาวเนี่ยเป็นตัวธรรมดาสำหรับน้องๆที่เพิ่งเล่นเนี่ยอาจจะพี่ลุงชาวมันดีไหมผมก็มองว่าอย่าเพิ่งเปิดลุงชาวครับ ให้เปิดตัวตู้ limited ก่อน แล้วก็ Edward เนี่ยที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นว่าเป็นได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู skill ของ Edward กันว่า ที่ผมบอกว่าเป็นได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP เนี่ยมันเป็น skill ไหนกัน เดี๋ยวเราไปดู skill กันครับ เป็นคนพากย์เดียวกันกับพากย์ Edward ด้วยเอามาทั้งเสียงแล้วก็ทั้งตัวละครนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูที่ skill ที่ 2 กัน skill ที่ 2 ของ Edward เนี่ยบอกว่าการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเนี่ยบอกว่าอะไรเมื่อผู้ใช้ skill เนี่ยติด debuff หลังถูกโจมตีเนี่ยจะลบล้าง debuff 1ชุด แล้วก็ใช้ skill ทะยานไป สามารถใช้ได้เพียง 1 ครั้งต่อ turn ทะยานไปเนี่ยโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยหนามปัตตภีลบล้าง debuff 1ชุด และมอบ buff แบบสุ่มนาน 2 turn ทำ damage เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามเลือด ของผู้ใช้ skill ก็คือเมื่อ Edward เนี่ยโดนโจมตีเนี่ยแล้วตัวละครที่โจมตี Edward มาเนี่ยมี debuff ครับ Edward เนี่ยก็จะลบล้าง debuff นั้นก่อน 1 ชุด แล้วก็จะใช้ ท่า Light เนี่ยหรือว่า ท่านี้เนี่ยทะยานไปเนี่ยโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยหนามปัตตภีเนี่ยลบล้าง debuff ของฝั่งศัตรูเนี่ย1ชุดก่อนที่จะสุ่ม debuff ใส่ศัตรูเนี่ยอีก2 turn ครับก็คือสุ่ม debuff เนี่ยก็คือลดพลังโจมตี ลดความแม่นยำยั่วยุเป็นใบก็คือห้ามใช้ skill แล้วก็พันธนาการเนี่ยก็คือ ตัวของห้ามเล่นเกตครับหรือว่า buff string นั่นเอง แล้วก็ cooldown เนี่ย cooldown ทุกๆ1 turn ก็คือเข้า turn Edward ปุ๊บ ใช้ skill ได้เลยครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆที่ผมบอกว่าลงได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP เนี่ยมันเป็นเพราะ skill นี้นี่เองครับ แล้วก็เราไปดูที่ส่วน skill นี้เนี่ยเป็น skill ติดตัวนะครับ แล้วก็เราไปดูที่ skill ulti ของ Edward กัน เรามันคนละชั้นกันเนี่ยสำหรับ skill Edward เนี่ยบอกว่าโจมตีศัตรู ร่วมกับอัลบองเซ่และเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill เนี่ย 50% ก็คือดันเกตให้ Edward เนี่ย 50%เมื่อเป้าหมายไม่ใช่ monster ระดับสูงหรือ บอสเนี่ยจะไม่สนใจเอฟเฟกต์ share damage ก็คือตัวละครที่ใส่ share damage เนี่ยก็คือไม่สนใจเลยจะโจมตีแบบ pure ๆโดน damage แบบไม่มีใครหารเลยไงล่ะน้องชาย แล้วก็ทำ damage เป็นสัดส่วนเพิ่มขึ้นตามพลังชีวิตสูงสุดของ Edward เอง แล้วก็ skill นี้เนี่ยเพิ่ม damage ทุกครั้งที่ใช้สะสมสูงสุด ได้ 3 turn แล้วก็ลด cooldown ได้จาก 5 turn เหลือ 4 turn เมื่อกด Soul Burn เนี่ยจะเป็นการลด cooldown ให้กับ Edward จาก 4 turn เนี่ยเหลือ 2 turn เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เดี๋ยวผมกด Soul Burn แล้วก็ใช้ skill ให้ดูเลยแล้วกันน้องชายไปเลย
さあ、覚悟を決めろ。これで終わりにしてやる。
skill โคตรสวย แล้วก็ skill ที่1ของ Edward เนี่ยบอกว่าลองมาสู้กันสักตั้งมาโจมตีสู้ด้วยการแปรธาตุใบดาบ และมอบ barrier ให้แก่ผู้ใช้ skill เอ้ย <laughs> ผู้ใช้ skill นาน1 turn damage และพลังของ barrier เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของ Edward เอง แล้วก็เมื่ออัพ skill ถึงเลเวล 4เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม barrier เนี่ยถึง 25%เป็นอะไรที่โอเคมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ F ของ Edward กัน
リカお姉ちゃん、お客さんじゃなくて
สำหรับ
来訪者が来たよ。
AF ของ Edward เนี่ยเป็น AF ที่ Limited เหมือนกันตัว Limited AF Limited ดีมากๆครับสำหรับ AF เนี่ยบอกว่าเพิ่มโอกาส Critical เนี่ยให้กับ Edward เลย 4% แล้วก็หลังโจมตีเนี่ยเพิ่มเติมจะเพิ่ม damage Critical เนี่ยให้กับ Edward เองเนี่ยอีก 8% และเพิ่มความเร็วให้กับ Edward เองเนี่ยอีก 8% สามารถสะสมซ้อนทับกันได้สูงสุดเนี่ย4ครั้งก็คือสะสมสูงสุดเนี่ย4ครั้งเนี่ยไม่ลดเปอร์เซ็นต์ด้วยก็คือ 32% สำหรับการเพิ่ม damage Critical แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับ Edward เองอีก 32% เป็น AF ที่ดีมากๆสำหรับสายนักรบหรือว่าสาย Warrior นะครับแล้วก็ น้องๆบางคนอาจสงสัยว่าแบบดูคลิปที่ผมรีวิว skill ของ Edward แล้วก็ลอยมาแล้วเนี่ยอาจจะสงสัยว่าพี่แล้วลอยผมล่ะผมรอเปิดลอยเนี่ยลอยหายไปไหนลอยเนี่ยจะมาสัปดาห์หน้านะครับก็คือวันที่1สำหรับน้องที่มีเพชรน้อยเนี่ยอาจจะยังคิดอยู่ว่าหรือว่ามีการันตีเนี่ยแค่การันตีเดียวเนี่ยอาจจะยังสงสัยว่าพี่ผมควรเปิด Edward หรือลอยดีถ้าผมมีการันตีเดียวผมก็มองว่า ถ้าเปิดเนี่ย ผมมองว่าให้เปิด Edward จะโอเคกว่าเพราะว่า skill ของ Edward เนี่ยเล่นเป็นสาย bruiser หรือว่าสายถึกมันสามารถเล่นเข้ากันกับ meta นี้ได้ดีเพราะว่าสายถึกเนี่ยมาแรงมากๆแต่ว่าผมอาจจะมองพลาดก็ได้ ถ้าใครจะรอลอยเนี่ยก็รอได้รอดูรีวิวก่อนก็ได้ว่า skill ท่าแรกของลอยเนี่ยที่ดีดนิ้วเนี่ยมันแรงพอเก็บฝั่งตรงข้ามได้ไหม เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า skill ของลอยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งเดี๋ยวผมจะไปพูดในตัวของลอยอีกทีแล้วกันครับว่า skill ของลอยเนี่ยมันย้อนแย้งยังไง เดี๋ยวเราไปเปิดกาชา Edward กันแล้วก็ตัว Edward เนี่ยเป็นตัว limited สำหรับการการันตีเนี่ย ตู้ธรรมดาเนี่ยการันตีอยู่ที่605สร้อย ถ้าตีเป็นเพชรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 เพชรครับ แล้วก็ AF เนี่ย ก็ AF เนี่ยก็เป็น limited เหมือนกันส่วนการการันตีถึง121สร้อยเนี่ยหรือว่า121 roll เนี่ย จะเป็นการการันตี Edward เองนะครับส่วนการเปิด AF เนี่ยถ้าได้ AF มาเนี่ยหรือว่าเด็กออกตอน AF เนี่ยมันไม่การันตีว่าเราจะได้ AF นั้นๆไหมแต่ว่า AF เนี่ยน้องก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าพี่ผมเปิด AF ไม่ได้เลยผมจะทำยังไงถึงจะได้ AF Limited ก็คือเอาตัวของย่อยพวก AF เนี่ย ผงชมพูเนี่ยเอาไปแลก AF Limited ได้ครับแล้วก็เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยน้องชายเราขอเล่นแร่แปรธาตุให้ Edward มาเลยน้องชายในโลนี้ไปเลย แสงมาก็คือการันตีได้เลยว่าเราจะได้5ดาวถึง4ดาวแน่นอน ไปเลยครับ เปิดที่ AF ธรรมดากัน ผมเปิดไมค์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่ใช่อ่านไปแล้วผมไม่ได้เปิดไมค์โอเคอ่านแล้วกดอ่านแล้ว อะไรเฮ้ย ตัวของเอเลนมาเราก็ไปเลยลุ้นกัน ยังไม่มีอะไรมาครับเดี๋ยวผมลืมกดข้ามถ้ากดข้ามเนี่ยมันจะเป็นตัว เนี่ยครับมันจะเป็นตัวแสงเป็นตัว4ดาว F 4ดาวแล้วก็ F 5ดาวแน่นอนถ้าเรากดข้ามครับจะหมดแค่นี้เลยไหม ไม่จริง โลแรกไม่มาครับเดี๋ยวเรา ไปอีกสักโลไป เราจะเกลือจนถึงการันตีขนาดนั้นเลยเหรอประตูแห่งแก่นแท้แห่งการการันตีน่ะ ฉันไม่ขอยอมรับหรอกนะ มาเลย โคตรเกลือเลยน้องชาย ไปอีก3โล เรียบร้อย <laughs> ไม่มีแสงเลยโลที่4ไปเลย แสงมากดข้ามไป AF 4ดาวมา เราจะการันตียิงเลยน้องชายไม่ โลที่อะไรละโลที่3โลที่4ไป โลที่3โลที่4วะโลที่4แล้วแหละไป ฟูลิสมา โลที่4แล้วน้องชายโลที่4แล้ว โลที่3โลที่4จะการันตีจริงดิ ไม่จริง โอ้โหโคตรเกลือเลย ไม่มีแสงมาเลยโอ้โห <laughs> top form จัด อีก50โลอุ้ย อุ้ยผมหมดดวงขนาดนี้เหรอ ไม่จริง อะไรวะ โอ้โห30โลการันตี โอ้ดวงผมมัน top form ขนาดนั้นเลย <laughs> ไป สงสัยจะได้การันตีแหละผมว่าถ้ามาก่อนการันตีเนี่ยก็ไม่ดีใจแล้วครับแต่ว่า อยากขอ AF มาสักใบก็ยังดี คืออีก2โลผมก็การันตีแล้วไปก็ไปเลย ขอ AF สักใบก็ยังดี นึกว่าจะมา <laughs> โคตรโคตรเกลือเลย ไป เรียบร้อยเกลือแบบเกลือบริสุทธิ์ <laughs> เรียบร้อยน้องชายก็ เป็นที่เรียบร้อยว่าเราโดนการันตีไงล่ะน้องชายแล้วกด สร้อยธรรมดาหนึ่งสร้อยไปเลยรับ Edward elric นักเล่นเล่แปรธาตุเหล็กไหลไงล่ะโคตรเกลือเลยน้องชายไปเลย ประตูแห่งแก่นเทสอ่ะ ฉันแลกมาเลยไงล่ะกับความเกลือของฉันน่ะ เนี่ยครับสำหรับการการันตีมันจะมีเด็กโผล่มาอย่างนี้ครับ นี่เลยก็
歩ける限りそこに可能性がある限り
ผมหัวเราะเนี่ยไม่ใช่อะไรหัวเราะตรงโมเดล Edward เนี่ย <laughs> โมเดล Edward ทำไม มันทำได้กิมมิคมากๆแบบคือตัวเตี้ยมากๆเลย ถ้าฉันเดินไปถ้ามีโอกาส ฉันจะไปให้สุดทางดังนั้นจงลุกขึ้นมาซะ สำหรับ Edward elric ก็เป็นที่เรียบร้อยครับการันตีไงล่ะน้องชาย สำหรับน้องๆเนี่ยที่เปิด Edward เนี่ยแล้วก็เปิดกีโร่ได้ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับว่าพี่ ผมเนี่ยเปิดครั้งเดียวได้เลยพี่ชายพี่ผม เปิด2 โลได้พี่ โคตรเกลือเลยแล้วก็เราจะปิดท้ายกันด้วยการเปิดอัญเชิญแสงมืดกันครับผม มีอยู่3 โลเดี๋ยวขอไปแลกสร้อยแสงมืดกันก่อนครับ เอาละ
そなたの助けになる。
สร้อยแสงมืด3 ครั้งเนี่ยก็คงจะช่วยเยียวยาหัวใจผมได้หน่อยถ้าได้5 ดาวเช่นเซอร์เมียแสงเนี่ยก็กดไปเลยแล้วกันน้องชาย แสงมาเราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้5 ดาวกันไหมครับ ผมก็ไม่ดีใจหรอกได้5 ดาวผมก็เฉยๆแต่ก็มาก็ดีแล้วครับ4 ดาวมาตัวอะไร <laughs> ตายมืด ตายมืดผม ครบแล้วครับทั้งตายมืดถ้าตายแสงมาก็น่าจะดีเพราะยังไม่ได้ตายแสงเลย แต่ก็ ไม่คาดหวังดีกว่าไปเลยกดไปไม่คาดหวังไม่ต้องเอาไงล่ะน้องชาย <laughs> ไป แสงมาแต่เรามาลุ้นกันว่าได้5 ดาวกันไหม ไม่ได้5 ดาวครับตัว4 ดาวอะไร จะซ้ำ แต่ละตัว อย่างเศร้าเลย เอาละครับสำหรับ Edward elric เนี่ยก็ทำการเกลือไปที่เรียบร้อยก็คือแก่นแท้แห่งความเกลือเนี่ยผมก็เข้ามาแล้วไงน้องชายสำหรับคลิปการเปิดกาชา Edward เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับก็เกลือชิบหายเลยแล้วก็ น้องๆเนี่ยเปิดกันกี่สร้อยหรือว่ากี่โลเนี่ยเราได้เนี่ยก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับการคอมเมนต์เนี่ยนอกจากจะได้คุยกันแล้วเนี่ยยังให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นคลิปของ พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่ในการเปิดกาชาลอยมัสแตงหวังว่าจะไม่เกินราคานานนี้ครับบายบายครับ เรือชิบหายเลยน้องชาย